สวัสดีครับนะในใจรักการตกปลาครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกับช่อง ตุ้ย Fishing Channel ครับผมคลิปนี้ก็มา อยู่ที่จุดเดิมครับผมฝั่งถนนมิตรภาพครับ วันนี้ครับผมก็มาตามหากระสูบเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มาอยู่คนเดียวด้วยครับผมวันนี้ครับ ผมผมจะลงไป ด้านล่างครับผม ครับช่วงเช้าครับนี่ก็ประมาณ ดูเวลาก่อน มาตีห้าครับผมตีห้าห้าสิบครับผม โอเคครับผมวันนี้ว่าผมจะทำ สำเร็จหรือเปล่าครับผมตามหากระสูบใหญ่เช่นเคยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผมเป็น ตามคลิปในครั้งต่อไปครับโอเคครับผมไป รอติดตามรับชมก่อนวันนี้ว่าผมจะได้ผล งานกี่แต้มครับผมโอเคครับผมไป้าย บ่มาเลยอันนี้ เอา อะไรนี่ ชิม ฮ่าชีวิต น่ะ เอา โดนโดน โอ้รุด เหี้ยเอ้ย โอ้หลุดเด่นนะนะ เสียดาย สองตัวแล้วครับ โดนโดนโดนครับนะโอ้รุด โอ้ โอ้ไม่ชมหมุนไวๆนี่เนี่ย โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีเนี่ยน้ำในใจรักกันตกปลาครับผมทริปนี้ก็มาเจอกับช่อง ตุ้ยวิจิง Channel ครับผมวันนี้ก็มาอยู่ ลำตะคองเช่นเคยครับผม ฟังเก่าครับ วันนี้มาสองคนครับผมมากับ น้าปังครับผม ครับบรรยากาศช่วงตีห้าสี่สิบครับมาถึงพอดีครับผม ก็มา ตามหากระสูบเช่นเคย ครับ หมายเดิมครับหมายเดิมเวลาเดิม ครับ ครับ อ่านี่ฝากช่องพี่ก็ได้เนี่ย อ่าช่องอะไรฝากช่องเลย
อ่าปังคุง Channel ครับสวัสดีครับผม
โอเค เออโอเคครับผม วันนี้มาสองคนครับ ตามมากระสูบครับผมวันนี้ก็น้ำค่อนข้างจะขึ้น ครับ ไปมาลุ้นกันครับนะนะ วันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่า แนะนำขึ้นเลยเนาะ
ครับ ขึ้นมาใหม่เลย
เออ เนี่ย <laughs> พูดได้เช้านะ นำใหม่วะ เอ๊ะ ตรงนั้นที่เก่าเราต้องมีนะใช่ไหมวะ ลองโอ้ยหาย ครับบริเวณที่ผมยืนนี้ครับผมน้ำขึ้นครับ แต่ก่อนน้ำลดลง น้ำขึ้นเยอะนะ ไหนตรงนี้วะ ไอ้ตรงไหนวะนี่นะ โดนปัง โดนนะครับนะนะ ปัง ปัง เดี๋ยวนะครับนะนะ ฝ่ามือ โดนจนได้ครับกระสูบครับตัวแรกแป้นแรก นี่ครับ หนาๆครับผมแต้มแรกครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กระสูบลำตะคองครับ
มันยอดมาก
ตัวไซส์เล็กครับผม ปลานำโชคเนาะ ครับ โอ้โหเขาเต็มอย่างเลยอ่ะ เออ เนี่ยนะตี ใช่ <laughs> ตอนตี มานานยังครับ
มาแต่เมื่อคืนเนี่ยครับ ตกปลาน่าดูเลย
โอ้
รอตีปลา